วิญญาณเกิดดับ หรืออะไรต่างๆมันเกิดดับ นั่นแหละเขาเรียกว่าญาณ ปฏิบัติจนจิตเกิดญาณ ญาณรู้ว่าสิ่งที่ประกอบเป็นเรานี่คือธรรมชาติ ธรรมชาตินั้นเรียกว่าขันธ์ห้า แต่เราไปมีอุปทานยึดถือขันธ์ห้าที่เป็นธรรมชาตินี้ว่าเป็นเราเป็นของเรา จึงเรียกว่าอุปทานขันธ์ห้า มีรูปมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จริงๆมันเป็นธรรมชาติหมดเลย เหมือนรูปขันธ์ สมมติว่าเราเรียกว่าร่างกายอย่างเงี้ย ที่เมื่อเช้านี่ถามว่าเอาร่างกายมัน หายใจเข้าหายใจออกนี่มันหายใจเองหรือว่าเราไปสั่งมัน เราไปทำอะไรมันไหม เราไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับมัน แต่มันเป็นระบบของมัน นี่คือมันเป็นธรรมชาติและรูปขันธ์อันเนี้ย เวทนาขันธ์นั่งนานก็ มันกดทับลงไป ส่วนที่ถูกกดทับมันก็เจ็บก็ปวด เจ็บปวดเพราะอะไร เพราะธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟไม่สมดุลละ เริ่มตั้งแต่ธาตุลมนี่มันเดินทางไม่สะดวก ติดติดขัดขัดเลย ธาตุน้ำก็เดินทางไม่สะดวก เพราะเรานั่งทับ เส้นเลือดมันถูกทับอยู่ เส้นลมมันถูกทับอยู่ จากนั้นไอ้ธาตุนะลมธาตุไฟอะไรเนี่ยมันก็ปั่นป่วนขึ้นมา แสดงอาการออกมา เจ็บปวดขึ้นมา มันเวทนามันก็เกิดด้วยธรรมชาติของมัน เป็นระบบของธรรมชาติไม่ใช่เราไปสร้างมันมา ว่ามันเกิดก็แค่รู้ แค่รู้ว่ามันเวทนามันเกิดแล้ว เมื่อมันเกิดแล้วเราก็หาเหตุปัจจัยที่ทำให้มันสลายออกไปได้ ถ้าเรานั่งนานมันเจ็บมันปวดอย่างเงี้ย เราได้ประโยชน์จากมันแล้ว เราอดทนดูสักหน่อยนึง ว่าเป็นยังไงต่อไปมันพอทนได้ไหมโอ้พอทนได้ มันยังไม่ถึงตายอดทนเลย ทนเลย เราจะได้เห็นความจริงว่า ให้จิตมันแจ้งขึ้นมาว่าเวทนาเนี่ยมันอยู่ที่กาย หรือเวทนาสักว่าเวทนา มันไม่ใช่จิต ทีนี้พระองค์นี้ฟังเลยนะทีนี้ ฟังเข้าใจขันธ์ห้าหมดเลย พระเจ้าอธิบายรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าข้าเมื่อไม่เที่ยงเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เล่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้า เมื่อมันเป็นทุกข์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วควรหรือเธอจะไปหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรามันไม่สมควรพระเจ้าข้านี่คือเห็นอนัตตา สอนให้ดูว่าเป็นอนัตตานั่นเอง ไปยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ได้ แล้วก็ไล่ไปรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์สำหรับผู้ปฏิบัติวิญญาณขันธ์นี่ต้องญาณต้องแก่กล้าสักหน่อยหนึ่ง ถึงจะเห็นความเกิดดับของวิญญาณ ทีนี้พอพระเจ้าสอนเสร็จแล้วก็กลับแล้วนะที่นี่พระเจ้าเสด็จกลับไป แต่แทนที่จะไป วัดเวฬุวันพระองค์ก็เสด็จ ไปยังเขาคิชกูฏพอพระเจ้าเสด็จไปแล้วพระองค์นี้ก็พูดกับพระอุปถากว่า โอ้พระอย่างเราเนี่ยมันไม่ควรที่จะตายใกล้ๆญาติโยมแถวนี้หรอกนู่นเราจะไปตายนู่นเชิงเขา มีเขาลูกหนึ่ง ชื่อว่าอิสิคิลิ แล้วก็จะมีวัดเขาเรียกว่าวัด กาลศิลาเป็นวัดเป็นที่อาศัยของพระนี่ละเราก็หามไปหามไปท่านก็คงเอาอาวุธไปด้วย คือท่านป่วยหนักและช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ยคงคิดฆ่าตัวตายแล้วล่ะเอาอาวุธไปด้วยแต่ว่าตลอดเวลาท่านก็พิจารณาธรรมนะท่านก็พิจารณาขันธ์ห้าว่าเอ้ยมันไม่ใช่เราจริงๆร่างกายเห็นไหมมันทำงานเองสุดท้ายมันก็ต้องตาย จะว่าแล้วมันหลงอะไรก็สอนนะมันเข้าใจอ่ะมันเข้าใจอ่ะ สอนแล้วมันก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เนี่ยเสร็จแล้วพอตอนกลางคืนมีเทวดาสององค์ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเทวดานี่เขารู้วาระจิตนะ องค์ที่หนึ่ง ไปถึงแล้วก็ มีแสงสว่างนะทั่วเขาคิชกูฏเลยนะ องค์ที่หนึ่งก็พูดกับพระเจ้าว่า ท่านวักกะลิ กำลังคิดเพื่อความหลุดพ้น เนี่ยคือทำความเข้าใจไงขันธ์ห้าไม่ใช่เราอย่างโน้นอย่างนี้รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ มันเกิดแล้วก็ดับอันนี้เป็นเรื่องภายในของท่านแต่เทวดาเขาไปรู้ว่าท่านวักกะลิเนี่ยกำลังพิจารณาเพื่อความหลุดพ้น นี่ องค์ที่สองก็พูดว่า ท่านวักกะลิเนี่ย หลุดพ้นด้วยดีจะต้องหลุดพ้นได้แน่แท้ได้หลุดพ้นได้แน่นอนสรุปแล้วองค์ที่สองเนี่ยบอกว่าท่านจะต้องหลุดพ้นได้อย่างแน่นอนพูดจบเทวดาก็ทำประทักษิณ แล้วก็หายวับไป ตื่นเช้ามาพระพุทธเจ้าก็เรียกพระมาก่อนจะไปบิณฑบาตเนี่ยก็เรียกพระมาบอกว่า ให้ไปบิณฑบาตอะไรแล้วก็ให้เอาข่าวนี้ไปบอกท่านวักกะลินะมีเรื่องเทวดาสององค์ที่มาเฝ้าเรานี่ละ องค์ที่หนึ่งพูดอย่างนี้นะองค์ที่สองพูดอย่างนี้นะแล้วก็ให้เอาคำของเราไปด้วย นี่เอาคำพูดของเจ้าบอกว่าดูก่อนวักกะลิเธออย่ากลัวเลย การทำกาละของเธอหรือการตายของเธอน่ะการตายของเธอจะไม่สูญเปล่าดูก่อนวักกะลิเธออย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยวักกะลิการทำกาละของเธอ ไม่สูญเปล่า เนี่ยพระเจ้าก็ให้คำพูดของพระองค์ไปแล้วก็บอกว่าให้นำเอาคำพูดนี้ไปเล่าให้ท่านวักกะลิฟังด้วยรวมกับเรื่องของเทวดาเมื่อคืนนี้ด้วย นี้ไปถึงก็ พระท่านก็ บอกเล่าให้ฟังท่านก็ลงมานะไหว้พระเจ้าด้วยความเคารพลงจากเตียง แล้วก็ฟัง โอวาทพระพุทธเจ้าพระก็อ่านให้ฟังหรือพูดให้ฟัง ว่าพระเจ้าบอกว่าให้เล่าเรื่องเมื่อคืนนี้เทวดามาเฝ้าพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งบอกว่าท่านกำลังคิดเพื่อความหลุดพ้น อีกองค์หนึ่งก็บอกว่าท่านต้องหลุดพ้นได้อย่างแน่นอนการทำกาละของเธอน่ะ คือการตายเนี่ยคงไม่สูญเปล่านะต้องหลุดพ้นแน่นอนแล้วก็คำพูดของพระเจ้าว่าอย่ากลัวเลยวักกะลิ วักกะลิเธออย่ากลัวเลยการทำกาละของเธอไม่สูญเปล่าแน่นอน หรือการตายของเธอไม่เลวทรามไม่ต่ำทรามไม่ต่ำช้าก็คือมันจะได้ประโยชน์ไง ทีนี้พอพระองค์นี้กลับ ท่านวักกะลิก็เอาอาวุธปาดคอตัวเอง เข้าใจว่าไม่ใช่เรา นี่ฆ่าตัวเองด้วยความเข้าใจว่าไม่ใช่เราอยู่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรช่วยตัวเองก็ไม่ได้ ต้องพึ่งแต่คนอื่น ไม่ต้องเป็นภาระคนอื่น ท่านก็เชือดคอตัวเอง เชือดคอตัวเองที่นี้มันยังไม่จบอ่ะมันยังไม่พ้นแต่มันระหว่างนั้นเจ็บปวด พอมันปวดนี่จิตมันก็มีกำลังปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันสู้ความเจ็บความปวด คราวนี้มันทะลุเลย ไม่มีเราเลยไม่มีอะไรเป็นเราได้เลย ตอนตอบพระพุทธเจ้านั้นตอบด้วยความเข้าใจแต่ยังไม่เห็นแจ้งชัด ยังไม่หลุดพ้น คราวนี้ พ้นเลย นะ กายก็เป็นอันหนึ่งเวทนาเป็นหนึ่งจิตเป็นอันหนึ่งธรรมเป็นหนึ่งเลยวางหมดเลย วางขันธ์ห้าเลยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวางปึ๊ดไปเลยทีนี้วางอย่างนี้มันจะมีสิ่งรู้อยู่นะ คือญาณมันมีอยู่มันก็จะเห็น แม้แต่ผู้รู้นี่ก็เป็นธรรมชาติไปเลยนะทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมด มันจะมีผู้รู้รู้อยู่เฉยๆรู้อยู่เฉยๆรู้อยู่เฉยๆ เป็นธรรมชาติไปเลย นี่เรียกว่าท่านพ้นทุกข์พ้นทุกข์ตอนไหนตอนเชือดคอตัวเองเสร็จแล้วก็มรณภาพ พอพระกลับไปก็ทูลพระเจ้าว่านี่พระวักกลิทำอย่างนี้อย่างนี้ถวายบังคมพระพุทธเจ้าแล้วก็ฝากข้าพเจ้ามาถวายบังคมพระองค์ด้วย พระเจ้าบอกไป รีบไป หาวักกลิพระเจ้าก็เสด็จไปเลยไปหาวักกลิเลย ไปเห็นพระองค์อยู่แต่ไกลก็พระวักกลิก็นอนคอบิดบิดไปทางขวา เนี่ยแสดงว่าท่านฆ่าตัวตายแล้ว เสร็จแล้วพระเจ้าก็ถามพระทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอเห็นกลุ่มควันสีขาวนั้นไหม กลุ่มควันสีขาวที่อยู่ทุกทิศทุกทางอ่ะหมายว่าไปทาง แต่ส่วนศพอยู่ตรงบนเตียงอย่างเงี้ย มันจะมี กลุ่มควันสีขาวไปทางทิศเหนือ ทางทิศตะวันออกทางทิศใต้ทางทิศตะวันตกแล้วก็ไปทิศเฉียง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 แล้วก็ไปทุกทิศทุกทางเป็นกลุ่มควันสีขาวพระเจ้าพวกเธอเห็นไหมกลุ่มควันสีขาวนะเห็นพระเจ้าค่ะนั่นแหละมารมันมาตามหาวิญญาณ ของท่านวักกลิเนี่ยมันมีมารเหมือนกันนะมันจะมาเอาวิญญาณไป เนี่ยมันจะเอาไปทำอะไรของมันก็ไม่รู้ละเนี่ย แต่ว่าวักกลิ ลูกเราตถาคตเนี่ย วิญญาณมันดับไปแล้วไม่มีวิญญาณแล้ว วิญญาณไม่มีที่ตั้งละวิญญาณมันต้องมาอาศัยรูปมันจะเอาเรื่องรูปมา คิดปรุงแต่งหรือมันก็เอาเรื่องเวทนามานึกคิดปรุงแต่ง หรือมันก็เอาสัญญามาเอาสังขารมาเนี่ยไอ้ตัวสัญญาเนี่ย ทีนี้พอวางกายวางขันธ์ห้าหมดแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรแล้ววิญญาณไม่มีที่เกาะไม่มีที่อาศัยนะ วิญญาณก็เลยพ้นทุกข์เลยเป็นธรรมชาติไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากพ้นทุกข์ก็คือวางใจเป็นกลางๆเลย ไม่มีอะไรเป็นเราเลย ไม่มีอะไรเป็นเราเลย มันแค่ขันธ์ห้าเฉยๆนะตัวที่รู้ว่ามันทุกอย่างเป็นขันธ์ห้าเนี่ยเขาเรียกว่าความรู้แจ้งหรือญาณ แต่รู้จากการได้ยินได้ฟังอีกระดับหนึ่ง เหมือนเช้านี้มาบอกว่าโอ้ฟังท่านแล้วเข้าใจเลยจิตมันคลายออกเยอะเลยเนี่ย อันนี้ก็คลายชั่วคราวนั่นเอง ทีนี้เห็นแจ้งเห็นชัดเนี่ย มันไม่มีเรา เห็นชัดเจนเลย วางเลย นั่นก็คือว่าจิตเป็นกลางแล้วก็เห็นชัดเจนแจ่มแจ้งว่าไม่มีเรา วางอย่างอื่นหมดแล้วมันจะวางตัวเองด้วยนะ สุดท้ายมันจะวางตัวเอง นี่วางตัวเองนี่หมดเลยนะ วางตัวเองแล้วหมดจดเลยนะเป็นธรรมชาติไปเลย เข้าสู่ธรรมชาติไปเลยเพราะฉะนั้นมารมาหาตามหาวิญญาณหาไม่เจอ เป็นธรรมชาติไปหมดแล้วไม่มีวักกลิอยู่อีกต่อไปแล้ว เรียกว่าพ้นทุกข์หลุดพ้นแล้วไม่มีอะไรไปยึดอะไรแล้วไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะเราเวลาปฏิบัติก็เอาจิตมามองดูขันธ์ห้า แล้วไหนเราอยู่ไหน เนี่ย เรามันอยู่ตรงไหนอะไรเป็นเรา ให้จิตมันตอบเลยตอบเลยอยู่ไหนอยู่ไหน หามา รูปขันธ์ไหมร่างกายนี้เหรอ หรือว่าเวทนาหรือสัญญาหรือสังขาร หรือวิญญาณ ไหนเราตรงไหนตรงไหนตรงไหน ให้มันหาดูเนี่ย สุดท้ายไม่แต่ตัวหาเนี่ยมันไม่ใช่เราอยู่แล้ว มันหาไปตามเหตุตามปัจจัยเฉยๆก็เลยสรุปแล้วก็เลยใครรู้เรื่องขันธ์ห้าแจ่มแจ้ง รู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราละอุปทานในขันธ์ทั้งห้าได้ ทุกข์ก็หมด เพราะคนที่ฆ่าตัวตายแต่ฆ่าตัวตายด้วยความเข้าใจ ก่อนจะตายเลยบรรลุธรรมไปเลยบรรลุเป็นพระอรหันต์ เพราะคนที่ฆ่าตัวตายไม่ใช่ว่าบาปหนานะบาปหนักนะสว่าเขาทำด้วยความเข้าใจ โอ้ยหนักแล้วโอ้ยไม่มีประโยชน์แล้วไม่มีแต่โทษมีแต่ ทำให้เป็นภาระเกี่ยวกับลูกกับหลานเกี่ยวกับคนดูคนแลหรือหมดเงินหมดทองสิ้นเปลืองมากๆเราอยู่ไปไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ตัดสินใจ อาจเป็นไปได้ด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงอยู่ที่จิต ของคนที่ฆ่าตัวตายนั้นเขาฆ่าตัวตายด้วยความเข้าใจ หรือว่า แบบไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจก็มีโทสะมีอะไรอย่างเนี้ย โลภะโทสะโมหะมันก็ อันนี้มันก็มีบาปมีกรรมนะสิ มารมันก็มาเอาไปได้ต่อไปนี้จะให้ปฏิบัติตามลำพังนะ